PlayStation สาม ปรับภาพไม่ชัดเกิดจากอะไร แน่นอนละครับว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อาจจะประสบปัญหาในด้านนี้อยู่ หรือท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยรู้ข้อมูลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะครับผมนะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม jun Fun clip นะฮะและคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ พี เอส สาม ปรับภาพไม่ชัดเกิดจากอะไรนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องเท้าความไปถึงการเชื่อมต่อสัญญาณและภาพต่างๆนะครับที่มีอยู่ด้านหลัง PlayStation สามนะซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สอง พอร์ตด้วยกันนะครับผม พอร์ตที่ หนึ่ง นั้นก็จะเป็นพอร์ต เอ วี นะครับผม พอร์ตที่ สอง ก็จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับ PlayStation สาม นะครับผมจะมีอยู่ สอง อย่างนะครับผมที่เสียหรือว่าประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับผมในตัวเครื่องหรือว่าฮาร์ดแวร์นั้น ก็จะมีในเรื่องของชิป ไอ ซี นะครับซึ่งเป็นชิปที่ทำงานให้กับ เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นชิป ไอ ซี เกี่ยวกับ เอช ดี เอ็ม ไอ โดยตรงเลยนะครับชิปตัวนี้อาจจะเกิดอาการเสียหรือว่าไหม้นะครับผมหรือว่าเสื่อมสภาพการใช้งานนะครับผมในเรื่องปัญหาของการช็อตหรือว่าเสียหายหรือว่าหมดอายุการใช้งานนั่นเองนะครับผมซึ่งเกิดจากการใช้งานของเรานั่นแหละนะครับผมนะซึ่งวิธีง่ายๆนะครับผมการแก้ไขก็สามารถมาใช้ Port เอ วี ได้นะครับผมถ้าหากว่ายังไม่เสียนะก็สามารถใช้สาย component นะครับผมต่อเข้าไปที่ Port เอ วี ได้เลยนะครับผมซึ่งให้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ไอ นั่นเองนะครับผมซึ่งใกล้เคียง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับหลายๆคนนะครับผมอาจจะประสบปัญหาเหล่านี้ก็รู้แล้วแล้วใช่ไหมนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมหลักๆเลยนะฮะก็จะมี สอง ทางนะครับผมอันดับแรกนะก็คือนะครับผมจะเกิดในเรื่องของฮาร์ดแวร์ด้านในเครื่องในวงจรนะครับผมซึ่งจะมีอุปกรณ์นั่นก็คือชิป ไอ ซี นะครับผมซึ่งเป็นตัว part ที่อยู่กับเมนบอร์ดหรือว่า พี ซี บี นั่นเองนะครับผมปัจจัยที่สองนะครับก็จะเกิดในตัว port นั่นเองนะครับผมซึ่งอาจจะมีในเรื่องของขา pin ที่อยู่ใน port เอช ดี เอ็ม ไอ นะอาจจะหักหรือว่าขางอนะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับสำหรับ port เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า port เชื่อมต่อสัญญาณภาพและเสียงนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย หรือว่าข้อมูลนะครับผมที่เป็นจริง และก็ข้อมูลนะครับผมที่เป็นสาระแก่ท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะฮะตรงนี้ก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมนะกดไลค์ด้วยนะครับถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่มติดตามนะฮะและที่สำคัญนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม jun Fun clip ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ